อย่าลืมติดตามช่องน้อง BM กันด้วยนะคะ โดยการกดตรงนี้ ปึ๊บ ก็ติดตามแล้ว
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาดูว่าวครับมีวางด้วย ไอ้วางอันใหม่ ไม่ใช่วางอันเก่าใส่หูฟัง
โอเค เดี๋ยวไปดูกันใกล้ๆนะ
ไป
ไป
อะไรอะโลมา มีโลมาด้วย นึกว่าจะ ปลาทู ไม่ใช่โล
เหมือนกันไม่เหมือนกันเลยครับวันนี้
อ่ะตอนนี้ถึงจุดหมายเรียบร้อย
อย่างสามตัวนู้นนะครับคุณผู้ครับ เป็น
ไปดูใกล้ๆ
อะไรนะ ยักษ์หิน
ใกล้ชิดเลย
สามตัวครับตัวใหญ่
ไปดูใกล้ๆชิดเลย
โอ้โหแบบ
สี่ตัวนะ
สี่ตัวเนาะมีเหลืองเขียว
โอ๊ย
แดงแล้วก็ม่วงนะฮะสี่ตัวนะครับ
ม่วง แล้วก็มีตัว
สายมันขาดขึ้นมาลอย
นี่แม่ให้
ตัวไหนฮะตัวไหน
ขึ้นไปเนี่ย
ดู
เหมือนหมาจิ้งจอก
ตัวไหน หมาจิ้งจอก
ไม่รู้ในกล้อง
อ๋
ถ้า
เห็น
อ
สายมันขาดขึ้นมาคือลอยขึ้นไป
ชัดไหม
วันนี้เพิ่งเห็นเหมือนกัน
ขึ้นจากเนื้อจากตัวหมาใหญ่
จากวันแรกที่ผมมาดูนะฮะหวือหวา เราจะมาบานเล็กๆกว่านี้เสีย อดลงนะ
นี่คือวาง
อันไหน
นะ
วานยักษ์ใช่ไหมคะ
ใช่
อ๋อ ปกติว่าตัวใหญ่ๆที่สุดเราเนี่ยเคยวัดได้ถึง
นี่ฉลาม
ไหนอ่ะ
อันเนี้ย
เมตรเลยทีเดียว
วานในเนี้ย
ใช่ไหมครับ
นี่ฉลามวาน
ใช่
โอ้โห
แล้วมันชอบวางตัวที่มันใหญ่แล้วอ่ะนั่นแหละ
อ๋อ
ปลากระเบนทั้งหลาย
ที่มีปลาติด
ฉลามวาน
อันนี้ปลากระเบนใช่ไหม
มันด้วย ชอบวางสีเขียวเหมือนกัน
วานมันสีเขียว
ถ้าเป็นสมัยก่อนนี่
ใช่แล้วก็ชอบ
ปลาอะไร
นะ พอดูว่าไปเนี่ยเป็นว่าตัวผู้
เขากำลังขึ้นกันนะคะ
ปลาอะไรอ่ะ
ทุกคนถ้าเล่นว่าตอนหัวค่ำไอ้ค่ำมืดนี่
โอ้
ไม่ใช่ว่าแบบนี้นะ
ปลาอะไรอ่ะ
ถือว่าตัวเล็กๆฮะ
ไปดูปลาตัวนั้นสงสัย
จับเหมาะมือเลยทีเดียวครับตอนหัวค่ำนะ
เอ้ยปลาอะไรอ่ะปลาเก๋า
แต่ประมาณนั้นเลย
ปลาเก๋าเหรอลูก
ใช่
อันนี้ก็น่าสนใจ
ก็มีม้าน้ำด้วย
อันนี้ใกล้ที่สุดแล้วต้องมองกล้องต้องมองกล้อง
ใกล้ที่สุดแล้ว
มีปลาเก๋าด้วย
ปลาเก๋าชี้
นี่ ขึ้นจะหมดแล้วใช่ไหมลูก
นั่นแหละ ไปดูเลย
นี่ปลาเก๋าปลาเก๋า
ไหนปลาเก๋า
นู่นนี่
อ๋อนี่ปลาเก๋าน้องเฮมบอก
อะไรปลาดุกชี้ปลาดุก ชี้ปลาดุกอันนี้แม่ปลาดุกนี่
ใหญ่
เฮ้ย
ว้าว
มียักษ์ด้วยนะสีเขียวอะ
ยักษ์เขียวเหรอ
ยักษ์เขียวหนูพูดตัวเพื่อน
ไอ้ว่าวหรือ
ยักษ์เขียว
นี่กำลังจะขึ้นนะคะ
ว่าวฤดู
ขึ้นยังไม่หมดนะ
แล้วปลาอะไรไปดูใกล้ๆ
เขามา
ไปเดินไป
เขาบอก
ปลาอะไรอ่ะ
อันนั้นม้าอะไรอะม้านะ
พ่อเขาจะไปทางนู้น
ระวังพี่ด้วย
โอ้ ว้าวเต็มเลยเดี๋ยวแม่พาไปดู
คือฝรั่งนะครับ
นู่ หมา
เออรู้แล้ว
น้องบีเอ็มก็ตื่นเต้น
ป้าไปดูตัวนู้น
นู่นดูคนดำนา เห็นคนดำนายังเห็นแล้ว
เห็นแล้วพ่ออยากไปดูตัวนู้น
เราไป
โอ้ทุกคน
ดูตัวนี้มันยังไม่ขึ้นเลยเนี่ย
ใช่ใช่ ไปดูชิคเลย
ยังใกล้ชิดเลย
เออพอ
ใกล้ชิดเลยแม่ใกล้ชิดเลย
โอ้โห
โอ้
ใกล้ชิดเลย
ตัวใหญ่กว่าน้องบีเอ็มอีก
เอาไปปะบกมือเพื่อนเลย
คือน้องบีเอ็มยืนเที่ยวโอ้โหใหญ่ม
ใกล้ชิดเลย
โอ๊ยโอ๊ยมึงใหญ่ใส่หัว
าก ตอนนี้น้องบีเอ็มดูม้าน้ำอยู่นะนี่ม้าน้ำ
อันนี้มาน้
อยากให้พ่อค้าแม่ค้าได้ขายนะครับได้กำไรได้
ว่าอะไรอะดำๆอ่ะ
ำอ๋อมันตกมันลงมา
โอ้ หางปลา
บอกไว้อย่างนี้
เขาน่าจะเอาลงละ
โอ้โห
ดีๆไปจัดที่ดีๆนะครับ
สวยไหมเฮ้ยมาน้ำลงมาแล้วไม่เอ็มมาน้ำลง
ไม่อยากให้เสีย ก็ถ่ายภาพก็สามารถที่จะ
มาน้ำลงมาแล้ว
หางมันแค่ปิวหางมันแค่ปิว
มาน้ำมันก็ปี
อย่าไปเกาะหางนะอย่าไปเกาะหางนะ
โอ้นี่ฝรั่งเขาว่าไม่ว่าวอะไร นี่ว่าวชีต้า
น้องบีเอ็มเกาะหางบินขึ้นไปเลย
มันไม่เกี่ยวมันไม่เกี่ยวกับพวกสัตว์ทะเลอ่ะ
บอกว่าอยากได้ของนู่นอยากได้ที่
เหรอ
อ๋อมันผูกกัน
อ๋อผูกกัน
เลยทำให้ลงเฮ้ย มาแล้ว
นู่นเขามีตัวถ่วงอยู่ข้างบนนู่นเห็นไหมตอนนั้นคือเป็นตัวถ่วงให้ว่าวลอยเนี่ย
โอ้โห
เห็นไหมกลมๆใหม่ไหม ตัวถ่วงลมอ่ะ
บีเอ็ม
กลม
บีเอ็ม
เห็น เย้
แล้วก็
อยากจับอ่ะ
เอาบีเอ็มมาจับเร็ว
ที่มาถึง
โอ้ยลมแรงแล้วไปจับไม่ได้
จับปลาเก๋า
อยู่ด้านหลังของเราก็มี
จับเร็ว
ครับ
นี่ปลาเก๋าลอยแล้วปลาเก๋า
ไอ้มันขึ้น ไม่ได้ไปจับเนี่ย
น้องเอ็มอยากจับอ่ะไปจับไปจับ
ไปโอ๊ยโอ๊ยน้องอย่าเพิ่งขึ้น
ขึ้นเลยขึ้นเลยระวังลอยนะพ่อทั้งลูกนะ
โอ๊ย
จะจับได้ไหมเอาลงมาแล้วลงมาแล้ว
เร็ว จับนี่
ป้า หางปลาเก๋าตีหัวเลย
พักหนีก่อน
พอแล้วพอแล้ว
ไม่เอาแล้ว
เดี๋ยวมันเอาเราขึ้นไปด้วย
ใช่ใช่ใช่
ขึ้นไปทั้งพ่อทั้งลูกเลยล่ะ
เออ อันนี้จริง
โอ้โห
แล้วเราก็ตกลงมาตายแต่ตั้งไม่ถึง
เป้าเยอะมากเลยนะน้องๆ
ตัวนั้นป่าเลยอ่ะ คือแล้ว
ยังขึ้นกันไม่หมดโอ้โห
ปลาตาเบ๋อ แดงอ่ะ
ปลาตาแดงปลาตาโบ
ที่อื่นไม่มีนะ
คืออะไร
ว่า
เป็นไงตื่นเต้นไหมลูก
ตื่นเต้นไหม
นี่คือปลาอะไรอ่ะ
ปลาเราไม่รู้เข้าลงแล้วลูก
ทั่วโลกตอนนี้คือ
มันกำลังขึ้น
โน่น โน่นมุมนู้น
กำลังจะขึ้นเต็มเลย
โอ้โห
อยากจะบอกว่า
โอ้
ปลาเก๋าไม่ขึ้นเลยปลาเก๋าอะ
มันหนักมาน้ำมันอาจจะมีก้อนหินก็ได้
เมื่อวาน
เออ
มืดหรือเปล่าไม่รู้ว่าแสงอาทิตย์เข้าพอดี
นี่แม่ไดโน
หัวเราต่าง
วันแรกดีวันแรก
แต่นี่นั้นมันไม่ชอบ
มีปลาทองด้วยเนี่ย
มานะ ก็ไม่รู้แพงอะไรนะตัวแสนหนึ่ง
ไม่ชอบแค่ปลากระเบนกับวางตัวนี้กับวางตัวนี้
ตัวละแสนนะ
โอ้โหเบ้าตัวละ
โอ้โห
กับ
100,000 บาท
ก็ไม่รู้แพงอะไร
เอ้ยมีมังกรด้วยเหรอเอ้ยอะไรนะเนี่ย
เก๋า อะไร
ต้องประกอบด้วยผ้ากิจกรรม
คืออะไรแม่
ตัวเนี้
ผ้าที่
ยไดโนเสาร์เหรอ
ภาพ
มังกรเหรอ
คือภาพเราต้องเก็บลงด้วยแล้วก็
พวกนี้จะเป็นผ้าจากยุโรปนะไม่มีจากในเอเชียนะ
เบาด้วย
โอ้โห
ผ้าจากยุโรป
สวยมาก
ต้อง
ซื้อ
การ
สวยมาก
ใช่ต้อง
ตื่นเต้นไหมลูก
หลายตัวเนี่ยคือสั่งก็คือ
เฮ้ย
ต่างประเทศอะ
นู่นหมา
ต้องสั่งตัดใช่ไหม
ตัดที่ยุโรปนะครับ
อ๋อแล้วเอาม้วนๆเข้ามา
แม่อยากไปจับวาง
ใช่แล้วก็
อ๋อ
ส่งต่างประเทศ
อยากไปจับวางมากเลยแม่วางไม่ขึ้น
ของเขาเนี่ยต้องบอกว่าต้องมีน้ำหนัก
ถ้า
นั่น
เบา
ขอดู
ไงพ่อ
แล้วก็
ได้ไหมอ่ะเราถ่ายคลิปแล้ว
ลูกอยากไปจับปลาวาฬ
เรียกว่าความเหนียวที่ต้องสูงด้วย
ไปลูกขึ้น
ไปจับวางกัน
เห็น ที่
ไปวิ่งไป
ไปไปไปโอ๊ยขาเจ็บ
แล้วบอกว่า ขาเข้าไป
โอ้น้องบีเอ็มวิ่ง
ขาเจ็บ
ว่าเพราะมันจะ
น้องบีเอ็มวิ่งไปจับปลาวาฬแล้วนะ
สิ่งที่เรา
ขาเจ็บอยู่ลืมเลย
กลัวว่าค่อนข้างจะมีอันตรายนะครับ
ผมเข้าไปดูแล้วนะครับมันเป็นที่บล็อกของลักษณะของ
โอ๊ย วางตัวซีกแล้วตอนนี้ เร็วๆแม่
มันก็ขนาดนั้นเลยนะเพราะว่า
เฮ้ย
มาแรงเอาไม่อยู่
ไปดู
ไอ้ลูกยักษ์
บอกว่าเอาไม่อยู่มันจะมีต้องมี
เร็วดัก
อุปกรณ์ที่ล็อก
จับได้แต่เบาๆนะลูกอย่าจับแล้วปล่อยนะครับเดี๋ยวลอยขึ้นไปนะจับได้
มีเจ้าของอยู่นะแม่
จับดิ
รวมกันแล้วก็
แต่อ่ะ
เฮ้ย
มาแต่ละครั้งลองคิดดูนะครับต่อครั้งแต่ละ
แตะได้เหรอ
แต่ดูดิ
ตัวเนี่ย ตัวใหญ่ๆเนี่ยแสนนะครับแต่ละวัน
ไม่ถามเขาก่อนว่าแตะได้ไหม
แต่ได้นั่นไง
วันนี้ประมาณ
ห้ามจับมาแตะเอาเดี๋ยวไม่นั้นเดี๋ยวลอยขึ้นไป
คือเอาที่ขึ้นโชว์
แตะได้
ไปดิเออนั่นน่ะหางปลาวาฬก็แตะได้ไปดิ
โอ้โหสวย
ที่เราเห็นอยู่บนท้องฟ้า
เอาไปสิน่ะเห็นไหมลุงเขาก็แตะ
แล้ว
ตัวแล้วก็จะดู
แตะได
เราจะพาน้ำมันลอยขึ้นไป
้ จับเฉยๆดิ
ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้ว
โอ้
โอ้
ข้อมูลนะก็จาก Event and Organizer นะฮะจากมหา
โอ้ย
ใหญ่มากเอาไปจับปลาวาฬ
มาวันนี้ เราขอความร่วมมือและกันนะครับสวัสดีครับ
ไป แตะเฉยๆนะ
อุ้ยอันนี้ใหญ่
ที่ใกล้ๆถ่ายภาพได้เลยนะครับแต่อย่าลืมติดต่อตัวเขามากันนะ
เออ
ก็
โอเค แตะ
คือเรา
เต็มมือ
เต็มมือโอ้ยนี่
โอ้ย
นี่เราอยู่ใต้ท้องปลา
การเลยเราต้องการบอกว่า
โอ้เราอยู่ใต้ท้องปลา
โอ้โห
ไปทางพ่อเร็วมานี่มานี่บีเอ็มเดี๋ยวเขาทับมานี่
โอ้ย
ไปหาพ่อแล้วเดี๋ยว
ที่อยากให้
อ๋อ
ท่านผู้ชมได้รับชมไม่ได้แต่
เชือกเขาหล่นแล้วก็โดนแน่ เชือกมันจะหย่อน
ไม่เน้นขายแล้วกัน
เออ
ต้องบอกว่าไม่ได้
ไม่ใช่ทับมันมีเอง
ใช่ไหม
โอ้
ไปเฮ้ยไปจับได้ไหม
ใช่เชือกแต่ว่าเขาขึ้นแล้วเชือกจะบาดเอาเขาบอกแล้ว
คนที่มีความรู้จะได้เดินมาเดี๋ยวครูจะให้
โอ้ย
รู้กับเราสักนิด
ครึ่งแรง
ได้เลยครับ
หมา
อันนี้ต้องบอกว่าเรามีผู้เชี่ยวชาญด้วยนะ
ยักษ์เขียวยักษ์ม่วง
จับได้ไหม
ทุกอย่างเนี่ยต้องบอกว่า กิจกรรมอะไรหลายๆอย่าง
นี่
ระวัง
มีผู้เชี่ยวชาญ
ไปถ่ายอันอื่นให้เพื่อนๆดูมั่ง
เขาเรียกว่าลงลึกกันเลยทีเดียวเราอาจจะเห็นเผินๆนะแต่เราก็จะดูว่า
แต่ไหน แล้ว ไม่อยากแตะ
ก็ประมาณนี้ประมาณนี้แต่ความยากง่ายนี่ต้อง
เดี๋ยววันนี้ เดี๋ยวมาฟังความรู้จากทีมเบ้า
แตะ
นะฮะ
โอ้หมายักษ์หมายักษ์
เดี๋ยวแนะนำตัวกันสักนิดครับ
ทีมไททันไทนะครับโอเค
จับแบบเต็มมือเลย
ค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ ก็เป็นตัวแทนจาก Titan Kite Team Thailand นะคะ เมื่อสักครู่นี้ฟังแล้ว
โอ้
เรื่องข้อมูลว่าว
ระวังนะ
โอ้ยก็อาระวัง
นะคะก็โอเค ถูกต้องนะคะ แต่ว่าจะมีข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ
ไปข้างหลังอะไปข้างหลัง
จับหางหมาเลยไหม
ที่ว่าทำไมเราถึง ตอนนี้เนี่ยอยากจะให้ทุกท่านเนี่ยออกจากตรงพื้นที่ที่เราจัดแสดงก่อนนะคะ
ไม่จับเดี๋ยวฝากบัวลอย
เนื่องจากว่าตอนนี้กระแสลมเนี่ยเปลี่ยนทิศเราสังเกตไหมคะใครอยู่มาตั้งแต่ช่วงบ่ายนะคะ
โอ้
ลมเนี่ยมันจะทะแยงเข้ามา
เฮ้ย
45 องศา แต่ว่าที่เป็นตัวดึงนะคะมันเป็นเชือกนะเชือกตัวนี้เรียกว่าเชือกไดนีน่านะคะเป็นเชือกพิเศษที่เอาไว้ดึงว่าวโดยเฉพาะนะคะ
หมาไต่ตูดน้องเบียม <laughs> หมาไต่ตูด โอ้
ตัวนี้เนี่ย
จับไหมลูก
แรงดึงเนี่ยค่อนข้างสูงมากๆ เห็นไหมคะว่าคนเนี่ยดึงไม่ไหวแล้วต้องใช้ถังน้ำนะคะ
อ๋อ
ขนาด 500 ลิตร
ลอย
โอ้ย
นะคะ
แล้ว นี่เรามาถึงช่วงกลางคืนแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ไปดูด้วยกัน
พาเพื่อนๆดูว่าวอะไรลูก
ความหมาย
ว่าว LED ใช่ไหม
ใช่
ก็จะมืดๆหน่อยนะเขาปิดไฟไม่ให้
ไปดูกองมันสวย
เห็นว่าวชัดๆนะคะ
มาแบงค์ไปดูใกล้ๆ
ไปดูใกล้ๆโอเคเดี๋ยวแม่ถ่ายให้เพื่อนๆดู
เย้
โอ้
สวยแม่
น้องพี่เขาตื่นเต้นนะคะ
มาแบงค์มือตัวใหญ่ดึงสูง มือกำมือตัวใหญ่อ่ะ
ตัวใหญ่เหรอลูก โอ้เอาขึ้นยากมากเลยนะคะแต่ละตัวเดี๋ยวแม่ให้ดู
มาดูใกล้ๆ
ยังไงลูก
อะไร
โอ
เอาเข้าเฉยๆ
้ นี
เอาเข้ามาให้มั่น
อันนี้บรรยากาศตอนกลางคืนนะคะ
ตรงกลางนะคะ
นี่แหละครับ
โอเค
เพราะว่า เป็นของ
คลิปนี้เราก็ถ่ายกันเยอะแล้วนะ
ความสุขของพวกเราเนี่ย
ให้ดูว่าวเกือบครบแล้วคลิปนี้
คือ แล้วก็ที่นักว่าวจาก
ก็มีเท่านี้นะคะ
เยอรมันและอิตาลีเนี่ยมาที่
อย่าลืม
กดไลค์กดติดตาม
ครับ
ให้น้อง BM กันด้วยนะคะ
มูลค่าของเขาเนี่ย มันเทียบไม่ได้กับเวลาที่เรามาจัดแสดงและทุกคนที่เราร้องเพลงและมีความสุข
บ๊ายบายหน่อย